ว้ากูเจอสายหมอบเว้ยเฮ้ย ครับอ่ะ
แต่น่าจะได้ติดเร็วๆนี้
ติดไหนอ่ะ ไอเด็กคนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเพื่อนแย่งสติกเกอร์ไปอ่ะ
ใครวะ อันนี้พี่พี่อัดคลิปใช่ไหม
ให้ถึง อัดอยู่อัดอยู่ถึงให้ให้ถึงมือเพื่อนด้วยนะ
ครับ
ให้ถึงมือเพื่อนนะ โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขี่รถออกไปเล่นไหนเลยวันนี้ก็เลยกะว่าจะเอาเจ้า Z แปดร้อย ไปหาขี่รถเล่นขี่เที่ยวแถวในนิคมลาดกระบังครับทุกคนอ่ะ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าคลิปนี้มีคอมเมนต์ยังไงอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาเจ้าป้า Z แปดร้อย คันนี้ไปขี่เล่นกันโอเคทุกคนมาเดี๋ยว งั้นเราเดี๋ยวเราไปหาขี่เล่นทางโรงเรียนกันนะครับทุกคนเออ เพื่อจะได้เจอเด็กๆจะได้แจกสติกเกอร์เด็กๆกันหน่อยนะทุกคน ช่วงนี้ก็โปรโมทช่องหน่อยนะครับผม ก็ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะการดูก็ยังไม่ค่อยมีนะทุกคนก็ยังไงผมก็ฝากช่องผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์อะไรเข้ามาได้แนะนำมาได้นะครับ แนะนำมาได้ตลอดเลยนะทุกคน ไม่ชอบแบบไหนหรือว่าอยากดูแบบไหน ติดขัดอะไรสามารถแนะนำผมได้ตลอดเลย ตรงนี้ทุกคนมีตำรวจประจำเลยนะผมจะได้ขี่รถไปถึงไหนไหมหวังว่าอย่าโดนจับก่อนแล้วกัน ปกติก็ไม่เป็นไรนะถ้าผมมีป้ายทะเบียนมีกระจกใส่หมวกกันน็อกอะไร โอเคหมดทุกอย่างอ่ะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดทำผิดอ่ะตำรวจจับแน่นอนนะว่านผมบอกแล้วยืนข้างหน้าผมสองคนเลย เนี่ย เต็มเต็มเลยสองคนอ่ะมองดูพี่อ่าเดี๋ยวสแคปสคริปต์ให้ <laughs> ไปครับพี่ พี่รอดมาได้ยังไงวะพี่ไม่มีกระจกวะ ทำไมผมมีแค่ข้างเดียวผมยังโดนจับเลย <laughs> ต่อรถตรงไหนได้ครับ พี่ครับเราจอดรถตรงไหนได้ครับเนี่ย เด็กๆเยอะเลย ฝั่งไหน โอ้เต็ม เดี๋ยวพี่จะพาพยากภาคผู้เยาว์นะครับวันนี้ก็อยู่กับเด็กสองสามคนเนาะตอนนี้ก็อยู่โรงเรียนอะไรปะ จำไม่ได้อ่ะเออก็แจกสติกเกอร์ให้น้องๆไปหลายคนแล้วนะอันนี้โรงเรียนอะไรนะหนู ฮะ ใช่แล้วเรามาจากโรงเรียนไหนเนี่ย อ๋อคนละโรงเรียนกันเหรอ เออว่ะพี่น่าจะไม่น่าถามเลยใส่เสื้อขาวเนาะ มาจากโรงเรียนอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
วดิน กำลังจีบเด็กอยู่ครับ อะไร โอ้เลอะเทอะ อะไรนะครับ เราจะพาน้องไปเที่ยวต่อเนี่ยพี่ก็ว่าไปอีก เสียหมด
ดีนะวันนี้กลับเลิกเร็ว
ครับอ่ะ
แต่น่าจะได้ติดอยู่เร็วนี้
ติดไหนอ่ะ
อย่างนั้น
อันนี้หนูพวกหนูมามารอใครเนี่ย
มารอเพื่อนค่ะแล้วก็
กลับโรงเรียนเดียวกันเหรอ กลับบ้านด้วยกัน เราเอาหมดทุกอย่างเลยนะพี่ ดังทั่วโรงเรียนเลยอ่ะ ก็สำหรับสติกเกอร์ผมก็ให้น้องๆไปหลายคนแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ โอ้ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว โอ้ เด็กๆผมหายไปไหนหมดเนี่ยเขาก็ต้องเข้าโรงเรียนนะเด็กโรงเรียนนี้ดีมากทุกคนคือ ถึงเวลาปุ๊บอาจารย์ก็ให้เข้าห้องปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ ขาพวกเราไปไหนหมดไหนใครยังไม่ได้สติกเกอร์
อยู่บนห้องหมดครับ
อยู่บนห้องหมดเลยเหรอ
ครับ
ไอเด็กคนนึงอ่ะที่บอกว่าเพื่อนแย่งสติกเกอร์ไปอ่ะ
ใช่ปะ มันชื่อไอเฮงครับมันตัวเตี้ย
ไปเรียกไหมพี่หน่อยได้ไหม
ๆมันอยู่ข้างบนมันเรียนอยู่
อ๋อเรียนอยู่เหรองั้นพี่ฝากด้วยนะเดี๋ยวฝากฝากไปเพื่อนด้วยให้ถึง
อันนี้พี่พี่อัดคลิปใช่ไหม
อัดอยู่อัดอยู่ถึงให้ให้ถึงมือเพื่อนด้วยนะ
ครับ
ให้ถึงมือเพื่อนนะ
ครับ
ให้ถึงน้องเขาด้วย
ครับ
เออโอเคครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับ บ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบาย เอาไหม เอาสติกเกอร์ไหม ไม่เอา <laughs> โอเคทุกคน เราก็กลับบ้านกันทุกคนก็เอ่อ กี่ครั้งเทียบเลย ลืมป้าย โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ โรงพยาบาลบ้า ว้ากูเจอสายหมอบเว้ยเฮ้ย เฮ้ยหมอบต่อดิเอาดิ เฮ้ยเจอของแท้เว้ยเจอเจ้าถิ่นเว้ย ยอมได้ไงอ่ะยอมได้ไงอ่ะเอาดิ เฮ้ยหมอบเดี๋ยวเอาดิเอาดิ เอาดิแล้วเฮ้ยไม่หมอบอ่ะหมอบดิ เอาหมอบหมอบเฮ้ยหมอบดิหมอบหมอบเอา เฮ้ยหมอบดิเอา ไม่หมอบโดนของแท้เข้าหน้าเลยเฮ้ย เฮ้ยหมอบดิเฮ้ย เฮ้ยเราอย่ายอมแพ้มันดิ เฮ้ยอย่ายอมหมอบดิหมอบดิเอาดิอย่ายอมแพ้มันดิเฮ้ย ดิเฮ้ย เอาดิเร็ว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  โอ้อย่ายอมแพ้มันดิเอาดิโอ้ยไม่เอาเลยน้ำเงินไม่เอาน้ำเงินยอมแพ้ดำไปแล้วโน่นโน่นด้วยดำโน่น โอ้ ยอมแพ้ได้ไงเอาดิหมอบดิ เอา นักกีฬาเราไม่หมอบต่อนะ โอ้เจอสายหมอบบ้าไปแล้วไปแล้วโน่นโน่นโน่น ว้าเจอของแท้ โอ้ ฝั่งนู้นแพ้ โอ้ หยุดหมอบแล้วอ่ะหยุดหมอบแล้วอยากเอาต่ออยากเอาต่อ โอ้ยเองนี่สุดว่ะ โอ้ไอ้หนู เองสุดว่ะเฮ้ยพี่พี่กดไลค์หนึ่งทีเว้ย นี่ทำหน้าตาเฉยด้วย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยคือหวันแถวเนาะอ่ะ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ที่ผมไปจีบเด็กแล้วก็อยากติดคุกเนี่ยยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย